เมื่อครั้งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทานตำแหน่งเอต ขออภัยตำแหน่ง อัครสาวกเบื้องซ้ายขวา ให้กับหลวงพ่อโมคคัลลาสารีบุตร พระก็บอกว่าพระพุทธเจ้าเห็นแก่หน้า ทำไม เมื่อจะมอบตำแหน่ง ที่สำคัญทำไมจึงไปมอบให้พระใหม่ ทำไมจึงไปมอบให้พระใหม่ ที่บอกว่ามอบให้พระใหม่นั้นก็หมายความว่า หลวงพ่อโมคคัลลาสารีบุตรเนี่ยเพิ่งบวชได้สิบห้าวันพระพุทธเจ้า มอบตำแหน่งอัครสาวกเบื้องซ้ายขวาให้ พระก็บอกว่าทำไมพระพุทธเจ้า ทำไมไม่ให้ อัญญาโกณฑัญญะไม่ให้หลวงพ่อยัสสะไม่ให้ชฎิลสามพี่น้องก็ไล่มาตามลำดับ พระเจ้าก็บอกว่า ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งเฉพาะ เป็นตำแหน่งเฉพาะของ แต่ละบุคคล ตถาคตไม่ได้ให้ เพราะเห็นแก่หน้าไม่ได้ลำเอียง ที่ให้กับโมคคัลลาสารีบุตรก็เนื่องจากว่าเขาทำบุญแต่ละครั้งแต่ละครั้งเขาทำเขาปรารถนา สิ่งนี้มา เขาปรารถนาตำแหน่งอัครสาวกเบื้องซ้ายขวามา เพราะฉะนั้น การให้ทานนี้จึงเป็นพื้นฐาน ของญาติของโยม แต่ทีนี้ก็จะสูงขึ้นก็คือ ในขั้นของศีล ก็จะสูงขึ้นมีอานิสงส์มากกว่า กว่าทาน อานิสงส์มากกว่าทานอย่างไรก็ตามแต่ ก็จะหนีไม่พ้นศีลหรอก ก็หนีไม่พ้นศีล หรือแม้กระทั่งภาวนา เนี่ยภาวนาเนี่ยที่บอกว่าเป็น สายตรง ตรงต่อไหนตรงต่อโน่นพระนิพพานนั่น ทำให้ลัด ย่อระยะเวลาให้สั้นลง คำว่าย่อระยะเวลาให้สั้นลงก็คือย่อการบำเพ็ญ บารมีการ วัฏสงสารให้ให้สั้นลงก็คือภาวนา ภาวนา ถึงจะ มีอานิสงส์มากกว่า ก็จริงแต่ก็ต้องมี มีอะไรมีทานเป็นพื้นฐาน เพราะฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงวาง หลักปฏิบัติให้สำหรับญาติโยมว่าทานศีลภาวนา ส่วนครูบาอาจารย์ท่านก็มาบอกว่าศีลสมาธิปัญญา ให้เอาศีลของตัวเองเป็นที่ตั้ง เพราะว่าอะไรเพราะว่าพระ จะอยู่เป็นพระได้ต้องมีศีล ถ้าบ่มีศีลบ่มีญาติโยมสิกราบสิไหว อันบ่มีศีล บ่มีผู้ใดอยากให้อยู่ในวัด ถ้าบ่มีศีลแล้วก็เป็นเรื่องเป็นเล่า ดังที่เขาได้ยินข่าวนั่นแหละ ตามสื่อตาม ข่าวต่างๆว่า พระไปทำตัวอย่างโน้นอย่างนี้ เพราะฉะนั้น พวกเราจึงได้ จัดงานประพฤติวัดปฏิบัติธรรม หรือว่าในการประพฤติวุฏฐานวิธี ในการออกในการชำระศีล เพื่อให้ศีลของครูบาอาจารย์ของพระได้บริสุทธิ์หมดจด ก็เลยได้เป็นโอกาสของญาติของโยมได้มาร่วมในการประพฤติปฏิบัติธรรมด้วย บ่แม่นว่าจะมาแต่เฮาได้ไม่ออกพอออกบ่ได้มาแต่มาแต่ครูบา เทวดาเพิ่นก็โมทนานำ เทวดาเพิ่นก็มาสวดมนต์นำเฮานี่แหละ ที่เพิ่นอยู่นำนี่ล่ะในวัดในว่านี่เพิ่นก็มาโมทนานำเฮา เพราะฉะนั้นการประพฤติปฏิบัติแบบนี้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงยกย่อง